นายกรัฐมนตรีฟิจิหารือข้าราชการนายกรัฐมนตรีในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อกระชับความสัมพันธ์และขยายความร่วมมือระหว่างกันค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับนายโจเซเอียโวเรเกไบนีมารามานายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐฟิจิในโอกาสเยือนไทยตามคำเชิญของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยนายกรัฐมนตรีฟิจิได้ลงนามในสมุดเยี่ยมและหารือข้อราชการกับนายกรัฐมนตรีเรื่องขยายความร่วมมือด้านต่างๆทั้งด้านการค้าและการลงทุนรวมถึงประเด็นระหว่างประเทศที่สองฝ่ายมีความสนใจร่วมกันตลอดจนความร่วมมือในระดับพหุภาคีโดยเฉพาะในกรอบการประชุมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียและแปซิฟิกซึ่งฟิจิเป็นสมาชิกและไทยเป็นประเทศคู่เจรจาตั้งแต่ปี 2547 โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีฟิจิและคณะหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีทั้งสองจะแถลงข่าวร่วมกัน